สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม อสมท ร่วมกับบริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร่ บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่ก็ไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจ ลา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 
ตอนเรื่องเล่าจากบรรพบุรุษ ความเดิมตอนที่แล้ว ชายหมิงนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ได้จากมากี้มาส่งต่อให้ธาราสวรรค์รักษาคนป่วยจนหายดี แต่น้ำศักดิ์สิทธิ์ของผาตะวันดับกลับตกเหวไปซะก่อน เณรธีส่งข่าวให้ผู้นำทั้งสามเมืองมาประชุมหาทางแก้ปัญหากันที่ลานเบิกฟ้า แต่ปอเก้ตัดสินใจจะใช้โอกาสนั้นบุกปล้นน้ำศักดิ์สิทธิ์ซะเลย
ท่านโซติสคะ ท่านจะไม่ปล่อยตัวมากี้จริงๆเหรอคะ
ทุกการกระทำของข้าย่อมมีเหตุผล เหตุผลที่พวกเจ้าไม่เข้าใจ
เหตุผลที่มีอคติเจือปนอาจทำให้เรามองข้ามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็ได้ ที่โยมมากี้ทำไปก็เพราะเจตนาบริสุทธิ์ ท่านจะไม่ลองพิจารณาดูอีกครั้งหรือ
อืม
มานี่สิ ข้าจะให้พวกท่านรู้ถึงความจริงที่ค้างคามาหลายร้อยปี มันคือตำนานที่เล่าสืบกันมาในยุคที่คีรีสัพพยามีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ถึงสองต้น
ฮะเฮ้ยสองต้นเหรอ
หาสองต้นเหรอ
ตอนนั้นทั้งสามเมืองมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีเรื่องอะไรก็ช่วยเหลือกันเสมอ แต่ก็ต้องเกิดเหตุวิบัติเมื่อโรคร้ายโจมตีใส่ทั้งสามเมือง ถึงมันจะไม่ใช่เรื่องหนักใจของคีรีสัพพยา เพราะเรามีน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช้รักษา แต่ เป็นธาราสวรรค์และผาตะวันดับที่รับเคราะห์ไปทั้งสองเมือง ยิ่งผาตะวันดับที่เป็นเมืองแห้งแล้งติดต่อกันมานานเมื่อถูกโรคระบาดนี้เข้าเป็นเหตุให้มีผู้คนล้มป่วยจำนวนมาก ทั้งสามเมืองจึงต้องเข้าปรึกษากันคีรีสัพยาที่มีทั้งวิสัยทัศน์และความเมตตาถึงกับยอมตัดสินใจสละต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นเล็กที่นอกจากให้น้ำศักดิ์สิทธิ์ยังสามารถสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ที่นำมันไปปลูกได้เพื่อเป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนให้กับผาตะวันดับ ธาราสวรรค์เสนอให้ต่อเรือสำเภาขนาดใหญ่เพื่อบรรทุกทั้งต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จากคีรีสัพยาและเสบียงอาหารจากเมืองของตนเพื่อขนส่งความช่วยเหลือไปยังผาตะวันดับ แต่ก็น่าเสียดายที่เรือสำเภาที่บรรทุกความหวังดีของเรากลับหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ด้วยฝีมือของเจ้าพวกทาราสวรรค์
ฮะทาราสวรรค์เลิกขอรับเฮ้ย
เหตุใดผู้โยมถึงคิดเช่นนั้นล่ะ
เราลุย ในจดหมายเหตุเราระบุไว้ชัดเจนว่าหลังจากที่สำเภาลำนี้หายไปได้ไม่นานพวกมันก็หายป่วยกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ใช่ทาราสวรรค์แล้วจะเป็นผู้ใดไปได้พวกนั้นคงจะวางแผนฉวยโอกาสนี้แต่แรกแล้ว
แต่ชาวทาราสวรรค์ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ
อืมนี่คือความจริงที่บรรพบุรุษเราบันทึกเอาไว้ความเมตตาที่มอบให้พวกนั้นมีแต่จะส่งผลเสียต่อเรามาร์กี้ควรจะได้สำนึกในความผิดเรื่องนี้
ท่านโซติสถ้าความจริงไม่ใช่เหมือนที่ท่านเข้าใจล่ะศาสนาพุทธเรามีคำสอนเรื่องกาลามาสูตรว่าอย่าเพิ่งเชื่อสิ่งใดๆโดยไม่ใช้สติปัญญาพิจารณาเสียก่อนชาวทาราสวรรค์ล้วนร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใสอาหารการกินก็สมบูรณ์สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้พวกเขาเป็นแบบนี้แทบจะแย่นะครับ
หายจากโรคร้าย โดยไม่ต้องอาศัยต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้
ท่านโซติสไม่มีท่าทีจะยอมคล้อยตามพวกเราบ้างเลย
นั่นน่ะสิ ตอนแรกว่าจะช่วยกันโน้มน้าวให้ปล่อยตัวมากกี้ และช่วยกันเข้าไปขอน้ำศักดิ์สิทธิ์กันดีๆ แล้วแท้ๆเชียว
นั่นสิขอรับ ตอนนี้ผาตะวันดับก็ป่วยกันทั้งเมืองอยู่เลย จะทำเยี่ยงไรดีอะขอรับ
ใช่ โอ้โหย อ้าวท่านยามาดะหายดีแล้วหรือเยี่ยมไปเลย
คอยยังชั่วแล้วล่ะท่านประเดี๋ยวจะรำเคนโดโชว์ซะหน่อยกำลังวังชามันจะกลับมา เออข้าละไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเราเกิดป่วยกันขึ้นมาอีก จะทำเช่นใดกันดี ตอนนี้ยาหมดเกลี้ยงไม่เหลือแล้วด้วยอ่ะ
ครั้งนี้พวกเราก็รู้แล้วว่าโรคระบาดเกิดจากอะไร ต้องดูแลคนป่วยยังไง ถึงจะเป็นครั้งแรกที่มีโรคร้ายแรง แต่ก็ถือว่าเราเรียนรู้จากความผิดพลาด และรับมือกันได้เป็นอย่างดี
ความจริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเกิดโรคระบาดเช่นนี้หรอกนะ มันเป็นเรื่องที่ธาราสวรรค์เราเล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ในขณะที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นเล็กหายไปอย่างเป็นปริศนา เมืองเราและผาตะวันดับที่ป่วยหนักขึ้นก็ปรึกษาหาทางแก้กัน และผาตะวันดับก็อาสาจะไปขอยาจากคีรีสัพยาอีกครั้งเพื่อมาช่วยเราทั้งสองเป็นการเฉพาะหน้าน่ะ แต่ในขณะที่เรากังวลกับการประชุมตัดสินใจนานข้ามภพข้ามชาติของคีรีสัพยาอยู่นั้นก็เหมือนเทพเจ้าแห่งท้องทะเลได้เมตตาพวกเรา เราค้นพบไข่มุกยักษ์ในตำนานด้วยความบังเอิญมันสามารถรักษาโรคที่พวกเราเป็นอยู่ได้อย่างดีเยี่ยม จริงอยู่ไข่มุกยักษ์เพียงเม็ดเดียวก็สามารถรักษาโรคร้ายให้หายได้ทั้งเมืองแต่มันก็มีเพียงพอแค่ธาราสวรรค์ของเราเมืองเดียวเท่านั้น พวกเราตัดสินใจลงไปงมหาไข่มุกยักษ์อีกรอบเพื่อจะไปช่วยเหลือผาตะวันดับเพราะรู้ว่ากว่าจะได้ยาจากคีรีสัพยานั้นก็อีกนานโข ถ้าไม่รีบช่วยเหลือกันชาวผาตะวันดับต้องตายเป็นจำนวนมากแน่ แต่พอไปถึงพวกเรากลับได้เห็นพวกผาตะวันดับกำลังขนเสื้อผ้าและอาวุธของคนที่เดินทางไปกับเรือสำเภาไปซ่อน และทุกคนก็หายจากอาการป่วยกันหมดแล้ว หลังจากนั้นพวกเราก็เลยไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้ใดอีกขออยู่กันแบบสบายๆเช่นนี้ดีกว่ามีปัญหาอันใดก็ให้เขาจัดการกันเองก็แล้วกัน
แต่อาตมาว่าถ้าเราได้ฟังเรื่องราวจากคีรีสัพยาและผาตะวันดับเราอาจจะเข้าใจอะไรได้มากขึ้นนะ
เฮ้ยไม่ว่าผู้ใดก็พูดเข้าข้างตัวเองกันทั้งนั้นน่ะข้าไม่ขอฟังอันใดจากผู้ใดอีกแล้ว
มันอาจจะมีทางแก้ปัญหาทางอื่นนะครับ
เฮ้ย
ขอเพียงท่านลองเปิดใจรับฟัง
พวกเจ้านั่นแหละที่ต้องฟังข้าเรื่องนี้มันค้างคามาเป็นร้อยปีแล้ว ตอนนั้นถ้าพวกเรารอคีรีสัพยาประชุมจนหาข้อสรุปจนเสร็จผาตะวันดับคงจะป่วยตายกันไปทั้งหมด พวกเราจึงจำเป็นต้องจัดการปัญหาเฉพาะหน้าโดยไม่สนใจเหตุผลกลใดทั้งนั้น และพวกเราก็รู้ว่าพวกเรานั้นตัดสินใจถูก
อืม เฮ้ย ฮะ นี่เลย เฮ้ย ผาตะวันดับและธาราสวรรค์ยังมีคนป่วยอีกมากอีกประเดี๋ยวรับรองว่าพวกนั้นต้องพากันเข้ามาขอความช่วยเหลือจากพวกเราอีกแน่ๆ
จะให้ของมีค่าผู้ใดไปควรจะคิดให้หนักยิ่งผาตะวันดับเนี่ยมักใช้กำลังนำสมองประกอบกับป่วยเช่นนี้ด้วยอาจจะเหมือนให้ทองกับกิ้งก่าไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใด
อีตอนนี้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เราก็เหลือเพียงต้นเดียวหากเกิดเหตุคับขันขึ้นมาจะทำเช่นใดกันเราให้พวกนั้นหาทางแก้ไขกันเองไปก่อนจะดีหรือไม่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นเล็กไม่รู้หายไปด้วยเหตุใดชาวธาราสวรรค์อยู่ๆก็เกิดหายป่วยขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์พวกเราจะไว้ใจผู้ใดตอนนี้นะเห็นจะยาก
ในวันนั้นเราก็ได้รู้ความจริงว่าไม่มีผู้ใดต้องการช่วยเหลือชาวผาตะวันดับอย่างแท้จริง เมื่อช่วยเหลือชาวเมืองที่ป่วยหนักเรียบร้อยพวกเราก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่เราควรจะทำมาแสนนาน คือใช้พละกำลังที่แข็งแกร่งเข้ายึดครองในทุกสิ่งที่พวกเราต้องการความแข็งแกร่งของพวกเราที่มาจากการทนต่อความยากลำบากที่พวกมันไม่เคยได้พบเจอ
ใช่เราจะสู้จะสู้ไปด้วยกัน
ด้วย ยอมแล้วหลังจากนั้นเราก็เป็นเช่นที่เห็น พวกเราเชื่อมั่นในพลังของพวกเรามากกว่าที่จะไปไว้ใจผู้ใด
มันอาจจะเป็นเพียงการเข้าใจผิดไปเองก็ได้นะครับ กว่าเรื่องเล่าจะมาถึงหูเราอะทุกเรื่องต้องมีการบิดเบือนมาก่อนอยู่แล้ว
ถ้าเป็นอย่างที่เล่าจริง คนเคยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาก่อน ก็น่าจะหาทางคุยกันดีๆได้นี่คะ
ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ยอมฟังเหตุผลหรอกนะ
พอหลังจากนั้นเราก็จัดประชุมกันต่อ
เราไม่อาจรู้ว่าสำเภาใหญ่อันตรธานหายไปด้วยเหตุอันใดแต่ที่ผาตะวันดับมาแอบขโมยน้ำศักดิ์สิทธิ์เยี่ยงนี้มันไม่ถูกต้อง
แล้วการที่พวกท่านประชุมยืดเยื้อโดยไม่สนใจว่าผู้ใดจะเป็นจะตายล่ะ
จะหมายแต่ว่าท่านก็ควรตัดสินใจร่วมกับพวกเราให้รอบคอบก่อนไม่ใช่นึกแต่ประโยชน์ส่วนตนแล้วคิดจะทำอันใดก็ทำเยี่ยงนี้โอ้โห
ข้าได้ยินนะว่าพวกท่านพูดถึงเมืองข้าเยี่ยงไรโง่ไร้สมองข้ามันเป็นกิ้งก่าตอนนั้นเมืองข้ามีคนใกล้ตายหลายสิบคนนอกจากท่านจะไม่เร่งมือช่วยเหลือและยังมาพูดเช่นนี้ได้อีก
เจ็บใจเจ็บ ใจเย็นๆก่อนนะพวกท่านค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
ท่านน่ะเงียบเถิดเมื่อท่านก็เก่งแต่เอาตัวรอดเท่านั้นแหละ
เฮ้ยเหตุใดมาว่ากันเช่นนี้พวกข้าเพียงแต่ใช้ไข่มุกยักษ์รักษาแบบเดาสุ่ม
หรือความจริงแล้วพวกท่านนั่นแหละที่ขโมยต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไปจึงได้หายป่วยกันได้ทั้งเมืองเช่นที่กิริสัพยาพูดในที่ประชุมสภาเมื่อคืนก่อน
เหตุใดพวกท่านคิดเช่นนี้ล่ะน่าผิดหวังจริงๆพวกข้าอุตส่าห์พยายามหาไข่มุกยักษ์แล้วนำไปช่วยท่านด้วยแท้ๆแล้วแล้วที่ข้าเห็นพวกท่านเอาเสื้อผ้าเครื่องใช้ของคนในเรือสำเภาไปซ่อนในเมืองน่ะมันคืออันใดอะฮะ
เป็นความจริงหรือ
<laughs> นั่นมันเพียงถูกคลื่นซัดมาที่เมืองข้าเท่านั้น
เราจะเชื่อท่านได้เช่นไร
<laughs> นั่นก็แล้วแต่ท่าน
อย่างนี้ต้องเป่าให้แดดิ้น
นี่นี่ จิบจิบ
ตัวนั้นมา
โอ้ยโอ้ยข้าไม่ชอบนี่ นี่แน่
หินก้อนเลย
เ
เป่าเข้าไปเป่าต่อ
ทุกเรื่องที่เราจัดการล้วนแต่มีเหตุผลรองรับยิ่งสถานการณ์เช่นนี้เรายิ่งจำเป็นต้องรอบคอบ
ตกลงตามนั้นต่างคนต่างจัดการเอง ผาตะวันดับก็จะไม่หวังพึ่งใครอีกแล้ว
ตบมือโชย
เขาไม่ได้หมายความเช่นนั้นนะแต่ในเมื่อพวกท่านจะคิดแบบนั้นก็เชิญ และพวกท่านล่ะจะว่าเช่นไร
โอ้โหดูสภาพข้าซะก่อนเชิญพวกท่านจัดการกันเองเถอะนะต่อไปนี้ทาราสวรรค์จะจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับผู้ใดอีกแล้ว
อ้าวเดี๋ยวท่านโอ้ เดินหายหน่อยเชอะ
ต้องเฝ้าให้ดี
พ่อไม่ให้เล่นกับเด็กเมืองอื่น
ขอแล้วนะ
ขอด้วย
ความเมตตากรุณาถ้าใช้กับคนที่ไม่สมควรก็เหมือนดาบสองคมนี่แหละหนาคือสัจธรรม
แต่ท่านจะกรุณาลูกสาวตัวเองไม่ได้เชียวหรือ
คงจะไม่ได้หรอกท่านข้าได้ตัดสินใจแล้ว ถ้าที่ข้าสามารถทำให้พวกท่านได้ก็คือลดศักดิ์ศรีไปประชุมกับเจ้าพวกนั้นเป็นครั้งสุดท้ายในวันพรุ่งนี้
เร่งมือหน่อยโยมพี่โอท่านปอเก้เตรียมบุกยึดคีรีสัพยาแล้ว
ฮะ ครับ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 
เครียดกันเหลือเกิน
นี่
แย่แล้วทุกคนแย่แล้ว
กลับไปที่คีรีสัพยาด่วนเลยครับท่านปอเก้จะบุกยึดคีรีสัพยาแล้ว